ที่ทำให้นก ต่อเราเชื่องไวนะครับ คือทำแบบไหนที่เราซื้อนกต่อจากอาจารย์ท่านไหนมาก็ช่างนะครับ หรือ ท่านได้จากใครมาใครให้นะครับ ก็สามารถที่จะทำให้คุ้นเราอย่างง่ายดายก็คือ ให้อาหารนะครับ ให้อาหารแล้วก็ ออกอากาศแดดตอนเช้าๆนะครับ ย้ายที่บ่อยๆ ย้ายกรงมาตั้ง กาดแดดแล้วก็ ถ้ายังไม่ได้เล่นก็พ่นน้ำอาทิตย์ละครั้งก็ได้นะครับ ก่อนที่เราจะออกไปทำงานก็ ทำให้ รู้คุ้นเคยกับเรานะครับ ดีดมือเอ้าเอ้าเอ้าอย่างเงี้ยไม่ต้องพาเขาเล่นนะครับถ้าจะเป็นนกต่อเพียงให้เขารู้ว่าเป็นเราแล้วก็ให้อาหารเขาได้กินอาหารด้วย ก็เขาก็จะสามารถ คุ้นเราง่ายนะครับ ไม่ใช่ว่านกต่อได้ไปแล้วจะไปต่อได้เลยนะครับ น้องๆบางท่านเข้าใจผิดนะครับ ไปแล้วไปยัดเข้ากรงต่อเลย ไม่ใช่นะครับ ต้องให้คุ้นเคยกับเราก่อน พื้นที่ อากาศแล้วก็อาหารนะครับ ถ้าอาหารไม่ถูกปาก ถ้า อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ น้ำนะครับ บางทีไปอยู่ ชลบุรีอย่างนี้ครับ น้ำกร่อยนะครับ ไปอยู่เหนือ น้ำก็ไม่รู้ยังไงนะครับ ผมไม่ค่อยได้ ได้ชิมน้ำทางนั้นนะครับ แต่น้ำกร่อยนี่เคยไปบ่อยนะครับ เคยอยู่หลายปีนะครับชลบุรี ชลระยองชลบุรีเนี่ยผมอยู่หลายปีนะครับอ้าวทางเหนือสุดไม่เคยอยู่นะครับ เคยอยู่แต่เหนือล่างนะครับ <laughs> เหนือล่างแถวเพชรบูรณ์พิจิตรพิษณุโลกนี่ครับรู้จักครับอ่าก็ ให้กินน้ำอ่า แตกต่างกันข้าวแตกต่างกันบางคนก็นึกว่าจะให้แต่ข้าวนะครับ ไม่ใช่นะครับ ก็สามารถที่จะให้พวกมินเลตพวกอาหารเสริมต่างๆนะครับ หรือว่า อาหารผสมสมุนไพรนะครับ ถ้าทำท่านทำได้ก็ทำเลยนะครับ ถ้าท่านทำไม่ได้ไม่มีเวลาก็โทรหาจักรพงศ์ได้นะครับ เบอร์ ศูนย์หกสามหกเจ็ดสองหกสามหกสองหรือทักไลน์มาเบอร์ศูนย์เก้าห้าหนึ่งหกสองเก้าห้าหกสองนี่ครับผมได้มานะครับ นกดิ้นนะครับ พวกเนี้ย ได้มาเป็นนกต่อนะครับ ได้มามาเจอหน้าผมก็ดิ้นนะครับ อ่า ตอนนี้นิ่งเลยครับนี่เห็นไหม ถือว่านิ่งนะครับ อย่างนี้ครับอ่านี่ข้างกรงเลยนะครับ เนี่ยแปะเลย ครับเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมตอนแรกมานี่โอ้โหพลาดเลย ตัวนี้ครูอ่างนะครับสี่ถึงห้าคำนะครับอ่าเป็นนกฝึกนะครับ อ่านู่นยังเยอะแยะนะครับนก อ่าท่านไหน สนใจอยากจะได้ก็ จัดได้เลยนะครับ นก จักรพงศ์ยังมีในสังกัดเยอะแยะมากมายนะครับนี่เจ้าปีกห้อยครับอ่าขุนศึก ประจำค่ายนะครับไม่มีใครอยากได้หรอกโอ้เสียงนุ่มนวลอ่อนหวานดีเหลือเกินมาพลาดอย่างเดียวพิการ อุบัติเหตุนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับอยู่กับจักรพงศ์ไป อ่าไม่ใครไม่รักไม่ชอบไม่เป็นไรจักรพงศ์ชอบ รักนะครับ นี่ครับนกต่อนะครับ ยังเหลือมากมายนู่นก็มีครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้อง ทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวเหนือชาวใต้ชาวกลางชาวอีสานพี่น้องชาวสปลาวนะครับ พี่น้องชาวกัมพูชานะครับที่ให้กำลังแรงใจจักรพงศ์มาตลอดนะครับก็ พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนะครับคนไทยที่อยู่ต่างประเทศถ้าดูจักรพงศ์ก็ ฝากด้วยนะครับกดติดตามดูให้หน่อยนะครับ นกเขาบ้านเรานะครับกลับมาหาเงินหาทองมาบ้านเราแล้วค่อย มาเล่นนะครับมาเล่นนกต่อสนุกสนุกนะครับ เพื่อน อยู่ต่างประเทศก็ทักทายมาหาบ่อยเหมือนกันนะครับ อ่ะก็ ชมเจ้าปีกห้อยครับ นี่ครับสวยรอครับ จวดครับ